อ๋ออ๋ออ๋อกัน โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยครับตอนนี้อยู่ในรายการแล้วก็เกมทีวีนั่นเองวันนี้จะมาสอน เอ่ออะไรอ่ะ ซื้อเกมจากร้าน FrameHaZa Game Store นั่นเองนะเป็น ร้านที่ผมซื้ออยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ
แต่หล่อนะน้องเรา
เออ นะร้านที่ซื้ออยู่ประจำนั่นเอง เราไปชมกันเลยครับ ตืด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  นี่นี่ร้านนี้เชื่อ นะ ช่วงนี้ก็จะมีเกมลดราคาอยู่ก็คือเกมเอ่ออะไรเนี่ย <coughs> Retro City Rampage สมมติเราอยากได้เกมเกมอะไร นะ <coughs> วิธีซื้อเกมร้านนี้แค่เรามีสมมติ อยากได้เกมนี้ร้อยสี่สิบบาทเราก็ไปซื้อบัตรทูมาเก้าสิบกับห้าสิบบาทอย่างละหนึ่งใบ แล้วก็ ก๊อปชื่อเกมไว้ นะก๊อปไว้ก่อนปึ๊บแล้วก็มาที่ การเอ่อ การชำระเงิน ปึ๊บเราเลือกที่ True Money นี่เลยแล้วกดมาสมมติมีสองอันก็กดมาสองอัน ปึ๊บรหัสบัตรทูนี่สิบสี่หลักก็ใส่ไป โอเคเรียบร้อย ชื่อ Steam ชื่อ Steam ก็คือชื่อที่ เราใช้ในโปรแกรม Steam นั่นเอง ก็อย่างสมมติรูปใช้ ชื่อเกมก็เกมเมื่อกี้นี่แล้วก็อีเมลรับเกมก็ตุ๊ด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  โจ๊ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 อ่าก็ว่าไป แล้วกดตกลงเสร็จปั๊บเราก็ <coughs> รอจนมันขึ้นว่าผ่านนะเติมไม่ครบแบบนี้ทำแบบนี้จนครบทั้งสองใบแล้วก็ มาที่การแจ้งชำระเงินนั่นเอง ก็มาใส่ตรงนี้ชื่อ Steam ก็ใส่อย่างที่ใส่เมื่อกี้ไปตึ๊ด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  อีเมลก็ตึ๊ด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  ชื่อเกมก็ปึ๊บเติมด้วยอะไรจ่ายด้วยอะไรก็เป็น True Money ก็ติ๊ก True Money ยอดรวมร้อยสี่สิบ อ้าวไฟไม่ติด ร้อยสี่สิบ เวลาโอนวันนี้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ใส่ไปแล้วกด send message เรียบร้อย แค่นั้น นะฮะ ก็หมดแล้วครับการ สอนสั่งซื้อเกมจากร้าน FrameHaZa Game Store สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่มีขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเอง